ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วนล้วต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญกรรมฐานวันนี้ก็จะว่ากันถึงเรื่องพระสกิทาคามี ในได้านการตัดความโกรธพระเสกิธา,าคามีนี่ยังไม่ตัดแท้นี่ครับเป็นการบรรเทาความโกรธวิธีบรรเทาความโกรธได้พูดมาแล้วในวันก่อนถึงกระสินสี่อย่างนี่มาพูดกับเรื่องกระสินนี่ความจริงมันก็เหมาะสำหรับบคุคคลบางคน บางคนที่ไม่พอใจในกระสินก็มีเพราะบางท่านเห็นว่ากระสินนี่มีความเข้มแข็งเกินไปเห็นว่าเป็นการไม่เหมาะไม่สมกับใจคนตนเองแล้วบางท่านก็กลัวกระสินเพราะความจริงคำว่ากระสินผมฟังมาเยอะ นักปฏิบัติพระกกรมาฐานบางคนพอบอกว่าเจริญกระสินเท่านั้นแหละทำท่าตาพองทำตาพองทำตาใหญ่เออะไววายเห็นว่าสมเห็นว่าหนักเกินไปสำหรับจิตใจคนอันนี้มันก็เป็นของปแปลกสำหรับพระกกรมาฐานนี่พอประธานอภัยในี่ยขรับ ที่ผมต้องปรารบตัวสักนิดหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านห้ามว่าการเทศเนี่ยจงอย่าปรารบตัตนเองหรืออย่าปรารบบุคคลที่ฟังแต่นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปฏิบัติถ้าพูดกันตรงไปตรงมาสำหรับเรื่องกรรมฐาน40ผมเคยลองฝึกมาทั้งหมด แล้วก็มหาปฏิปทานาสูตรทั้งหมดผมฝึกทั้งหมดกรรมฐา,านสี่สิบนี่ผมฝึกครบสี่สิบตั้งแต่สาที่สองมหาปฏิปทานาสนสูตรนี่พอทำกรรมฐา,านสี่สิบมาจับมหาปฏิปทานนสูตรก็เลยเป็นของง่ายไปหมดทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จคำว่าเสร็จก็คืออารมณ์จบ แต่ว่าผมไม่ได้หมายว่าผมเป็นพระราหันในเคารบตอนนั้นเรื่องขอการฝึกฝึกจุดใดที่ในรกรรมฐาน40ที่ท่านว่าไว้ว่าชีอถึงฌานไหนเป็นสำคัญเอาจะหาโอ,อตริมนุสธรรมก็ยอมอุตริมนุสธรรมถ้าไม่มีในตนอดท่านปรับเป็นาบัติปราชิกถ้ามีในตน ไม่เห็นพระพุทธเจ้าปรับตรงไหนนี่ผมพูดกับท่านที่เป็นนักปฏิบัติด้วยกันคนนอกทุง่งนอกท่าผมไม่ได้พูดด้วยเมื่ผมจะบอกว่ากรรมาฐานทุกกองที่ท่านทำว่าจบจุดไหนผมพยายามทำจบจุดนั้นแล้วก็มหาอติปฐานนสูตรค์ท่านว่าทำจุดจบจ,จุดไหนผมทำจบจุดนั้น จนกระทั่งมีอารมณ์ชินก็ไม่เห็นว่ากรรมฐานกองไหนที่มีความสำคัญกว่ากันไม่ต้องไปทำตาใหญ่ตาโตก็แก้แค่อารมณ์ให้ทรงสมาธิหรือเป็นปัญญาเหมือนกันนี่เรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าว่าสำหรับท่านที่หนักใจเรื่องกสินก็มาว่ากันใหม่ จะบรรเทาความโกรธก็ต้องใช้พรหมิหารสี่ใจของท่านทรงอยู่ในพรหมิหารสี่เป็นปกติความจริงคนที่มีกำลังใจทรงพรหมิหารสี่เป็นปกตินี่เป็นคนที่มีใจสบายมากมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลยคุณนี่มันมีความสุขจริงๆครับ ไม่เชื่อท่านลองทำดูเถอะหาว่าท่านจะย้อนถามว่าแล้วก็หลงตาที่โพดิทำแล้วหรือยังก็อย่าลืมว่าทำเขาับพรมีหารสี่ก็อยู่ในกรรมฐานสี่สิบคนที่ไม่พรหมีไม่มีพรหม,มีหานสี่ไปจาใจศีลมันก็ไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีปัญญามันก็ไม่มี เรียกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญามันเลวคือปัญญาคิดไปในด้านเลวไม่ไม้ได้คิดดีคิดชั่วคิดหาความทุกข์รืสำหรับคนนี้ทรงพระมิหารสีนี่จิตใจจะทรงในความปกติถ้าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนาแน,น่นไปด้วยกิเลสมีพรหมิหารสี่เล็กน้อยใจเข้าเป็นสุข ยังพ่อแม่ทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนของสิทธิพ่อแม่ของลกูกครูบาอาจารย์ของสิทธินี่ทุกท่านมีพรหมิหารสีทั้งหมดถ้าไม่มีพรหมีหารสีท่านก็เลี้ยงเรามาไม่ได้ท่านก็สอนเรามาไม่ได้เว้นไว้แต่เราจะเป็นคนอักตันอยู่ไม่รู้คนคนเท่านั้นที่จะหาว่าครูบา,าอาจารย์อคกติบ้างรักตําเอียงไม่เที่ยงท่านบ้าง ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องมองดูตัวเราว่าเราเลวแล้วเราดีไม่มีครูคนไหนไม่มีอาจารย์คนไหนไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากะจากะขับติขัโลกและลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทุกคนต้องการให้ลูกศิษย์ได้ดีเว้นไว้แต่ว่าลูกศิษย์มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตเท่านั้นที่มีจิตมุง่งมองเห็นคนอื่นเป็นคนเลวไปหมด ท่านเลวอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ขับอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณท่านบอกว่าเรารักราหุลลูกชายของเราเท่าใดเราก็รักเทวทัตก็เท่ากับราหุลเห็นไหมแต่ถ้าว่าเมื่อเทวทัตทําผิดก็ต้องลงโทษนี่เป็นเรื่องธรรมดาจะปล่อยให้คนชั่วทรงตัวอยู่ได้ยังไง ในสำนักของเรามีไหมคนอากตันยูไม่รู้คนคนมีไหมถ้าจะมีหรือไม่มีคุณสังเกตดูกันได้คนอากตันยูไม่รู้คนคนเนี่ยมีแต่ความเร่าร้อนหาความสุขกายสุขใจไม่ได้มีความทะเยอทะยานผิดปกติอยากจะทำอะไรให้มันดีอยากจะทำอะไรให้มันเด่น ให้ดีกว่าเขาด่นกว่าเขานั่นแหละคนณลยยำเม่ว่าถึงพอม,มีหันสีมันของง,ง่ายๆนี่ครับของไม่ยากของขี้เกียจพูดมากพูดทามันยากก็พูดได้แต่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของไม่ยากใจเรา เราคิดอยากให้ชาวบ้านเขารักเราหรือว่าเราอยากให้ชาวบ้านเขาเป็นศัตรูก,กับเราเราใจตาเราของเราไปที่ตัง้งผมว่าถ้าคนไม่บ้านมีผมใช้ศัพท์ธรรมดานะภาษาไทยไแท้ๆไอแบบใช้สมบัติสำนวนนี่คนฟังย,งยากๆผมไม่อยากจะพูดเพราะพ่อผมก็เป็นคนไทยแม่ผมก็เป็นคนไทย ผมก็เกิดในประเทศไทยผมขอพูดอย่างคนไทยผมคิดว่าคนนั้นถ้าไม่บ้าแล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกว่าเราต้องการเป็นที่รักของคนทั้งโลกอย่าลืมนะผมว่าคนไม่บ้าเนี่ยก็มีความรู้สึกอย่างนี้ลมาพรมิหารสี่ข้อที่สอง ถ้าบอกเมตตา,ากรุณาความสงสารปรารถนาในการเกือ้อกูลให้มีความสุขนี่คุณลองคิดดูว่าคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าคุณต้องการให้คนในโลกนี้เขาสงเคราะห์คุณหรือว่าต้องการให้คนในโลกนี้เขาตัดขาดจากคุณนี่ถ้าผมก็พูดใหม่ก็ต้องพูดเป็นเก่าสิ ผมคิดว่าถ้าคุณไม่บาคุณก็ต้องการให้คนทุกคนในโลกนี้เกื้อกูลซึ่งกันและกันแม้แต่ตัวเราและเราสำหรับเขาแต่การข้อดีสี่เรานั่งนึกดูว่าถ้าเราได้ดีแล้วต้องการให้พวกมาอมจฉาดิยสยาเราไหมหรือว่าให้เขาสลหบับุนความดีของเรา ตอนนี้ก็ท่องขอตอบว่าถ้าคุณไม่บ้าคุณก็ต้องคิดว่าถ้าเราได้ดีเราก็ต้องการให้เพื่อนเห็นความดีของเราว่ามีประโยชน์และก็สนับสนุนในความดีแล้วก็อยากให้เพื่อนทําความดีตามเรานี่หมายถึงว่าถ้าคุณไม่บ้าถ้าคุณบ้าผมก็หมดทางแก้แการทีสี อุมเบกขาวางเฉยคืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมากับกฎธรรมดาสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ขึ้นหนึ่งชาติพุทุค้าความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์เพราะการทำมาหากินจะต้องทำกินกันเป็นปกติเพราะการทำกินมันต้องเลยไม่ทำกินมันไม่มีกิน สองชราปิทุกขาเมื่อความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องแก่ถ้าไม่แก่มันก็เป็นเด็กคลานไม่ได้พลิกไม่ได้สิมันต้องแก่เกิดนานวันแก่นานแก่มากเกิดน้อยวันแก่น้อยมันก็แก่มาทุกเวลาทุกวินาทีมากความป่วยไข้ไม่สบายเกิดมาแล้วมันก็ต้องป่วย ร่างกายเป็นโรคนี้ทางทพระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเป็นหลังของโรคในเมื่อร่างกายมันเป็นรังของโรคมันก็ต้องป่วยป้าพังคุนหนังท่านบอกว่าร่างกายของเราจะต้องปอ่วยเน่าไปธรรมดาเพราะนำไปทุกขังเกิดมนแล้วมันก็ต้องตายนี่ต่อมาแล้วก็มานันังลึก ว่าอารมณ์ของโลกคนที่เกิดมาในโลกนอกจะเกิดแก่เจ็บตายแล้วมันยังมีอะไรอีกก็มีอารมณ์ที่ขัดคอขัดใจที่คนเขาทาไม่ถูกใจเราวัตถุธาตุที่เป็นของใช้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกใจเราแม่นแก่คําคราบบ้านใกล้จะพังเพราะมันเก่าเสื้อกางเกงมันยาขาดเพราะมันเก่า ถ้าตังที่มีไว้มันใกล้จะหมดเพราะเราใช้มันไปมากอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกอความถ้ามีลาบลาบเกิดขึ้นลาบมันก็เสื่อมหมดมันหมดไปก็ใช้มันเขาตั้งให้เรามียศได้เขาก็ถอดได้คนเขานินทาเราได้เขาก็สรรเสริญได้ เรามีสุขโลกีวิสัยมันก็มีทุกข์ได้อาการทั้งหลายแหล่ที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดถ้าไม่เกิดขึ้นกับใจขอพูดใหม่นี้ไหมว่าคุณไม่บาคุณจะไม่หนักใจมันเลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของธรรมดา ถ้าเราเกิดมาในโลกแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้คนที่ต้องการฝืนแม่การอย่างนี้ปรากฏก็คือคนบ้าฝืนยังไงมันก็ฝืนไม่ได้ความจริงนี่คนจะคิดว่าเอผมก็คงจะบ้ามากนะขึ้นท้ายก็บ้าลงท้ายก็บ้าถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมยอมรับคุณว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้ามาแล้วสองแบบ คือเมื่อตอนหนุ่มหนุมผมยังไม่บวชเพราะว่าบวชใหม่ๆตั้งแต่เกิดวันเกิดผมก็แล้วกันตั้งแต่วันเกิดไ่กว่าจะถึงวันบวชบวชแล้วยังไม่แก่นักตอนนั้นผมก็บ้าผมบ้าเกาะผมเกาะดะผมเกาะพ่อเกาะแม่เกาะพี่เกาะน้องเกาะญาติผู้ใหญ่เกาะทรัพย์สินดีไม่ดีย่องไปเกาะลูกสาวชาวบ้านก็าเขาให้ ไม่ใช่ย่องอบางทีวิ่งไปเลยเห็นก็แต่งตัวชอบใจสว,สวดทรงดีวิ่งตามสรงมันยองยองขยันโชว์หน่อยนั่นไม่ย่องย่องไปไม่ยองจะไปเกาะเขาทีดีไม่ดีพอทยนก็เข้าไปามตบหน้าเขาบ้างด่าเขาบ้างสบายกลับบ้านสบายเชื่อใจนิดนั่นพระผมบ้าตอนนั้นบ้าอย่างมากพวกคุที่ว่าบามันไม่ทันผมหรอก ไม่ใช่ยาวแก่มาอดนกขผมรู้พวกคุณเนี่ยบ้าบ้าบอบ้ารักบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าไม่ทันผมไอ้ผมเนี่ยมันบ้ารักรักนี่บ้ามากแต่โลภไม่เคยบ้าฮะเพาชอบแจกเพื่อนขโมยปลาหมึกแจกเพื่อนมาตั้งแต่เด็กมีอะไรกินนิดกินหน่อยกินคนเดียวไม่ได้ใช่ว่าทั้งญาติผู้ใหญ่บางคนท่านดำนิ ว่าไอ้นี่นะกินคนเดียวไม่ได้ต้องเผื่อหมาอยู่เลยแต่คุณพ่อคุณแม่ทำไมดูเพราะช่างมันสิทธิ์ของมันมีเท่านั้นมันจะไปแบ่งกับใครก็ช่างของกินมีท่านแบ่งเป็นส่วนเอากันนมมาเป็นปคนละถ้วยถ้วยเท่ากันหมดเล็กโตกินเท่ากันถ้าว่าเท่ากันนี่หมายว่าต้องพออิ่มแล้วส่วนใหญ่ท่านจะทำให้เกินไว้เสมอ ผมมีผมก็ไปแจกเพื่อนในสิทธิในส่วนที่เขาเป็นของผมญาติพ่อพใหญ่บางคนท่านว่าเอาถ้าว่าไอ้นี่จะกินต้องเผื่อชาวบ้านตัวเองก็ไปทันจะอิ่มคุณแม่ท่านบอกช่างมันช่างมันของของมันมันมีสิทธิ์เท่านั้นมันมาเอาอีกไม่ได้จะแบ่งก็ใครก็ช่างมันจะไม่กินเลยให้เพื่อนกินทั้งหมดก็ช่างนี่มาเรื่องความโลภนี่ผมบ้านน้อยไปนิดนึงเรื่องความรักนี่บ้ามาก มาถึงได้ความโกรธว่ะบ้าพอกับความรักนี่ผมเกาะมันมานะบ้าพอความรักผมบ้าจริงๆความโกรธจนผมบ้าเต็มขั้นเลยคุณถ้าใครทําให้ผมโกรธโดยไรเหตุไรผลที่ผมไม่มีความผิดผมจะต้องหาทางตอบสนองให้ได้ที่เรียก,กันว่าพยาบาท ถ้าทำไม่ได้ผมจะยอมตายซะดีกว่ามีความโกรธผมเต็มขั้นเลยคนเต็มจริงๆผมว่าไอ้บา้านตัวนี้พวกคุณมันบ้านน้อยกว่าผมนะผมยิงคนกลางคืนไม่ได้ผมต้องยิงกลางวันยิงรับหลังไม่ได้ผมต้องยิงต่อหน้ายิงนอกบ้านไม่ได้ผมต้องขึ้นไปยิงบนบ้านนี่ คุจะมาเร็วตามผมนะนี่ผมเอาเร็วโอดคุณว่าผมเนะี่ยมันบ้ามาพอแล้วก็ไอ้บ้าโมหะความหลงก็ไม่ต้องพูดละถ้ามันรักได้มันโกรธได้มันก็มีโมหะมันก็หลงนี่บ้าถ้าใครว่าผมบ้าผมรับผมเจ้าโชว์มาพอเจ้าโชว์จนเบือ่อเวลานี่นึกถึงภาพนั่นขึ้นมาเมลัยมันอยากจะอาจเจียน เห็นคนแต่งตัวสวยๆผิดปกติในใจสะอึกมาทันทีมันชักจะติดคอมันจะเจียนเพราะอะไรมันร่างกายของคนทุกคนเดี๋ยวนี้กว่ามันดีไปเถอะสกปลกบอกไม่ถูกเลยคุณเหม็นหงเหม็นหังไม่ได้ความในเวลาบางตอนใหม่ๆพูดกับแกแกพูดอ่อนหวานนั่นนเข้าเจอคคำสำราญเขาให้แล้วผมเปิด พะผมต้องการของดีนี่มันไม่ดีเพราะว่าปิดที่ให้ที่ไปทํารายคนเพราะเขาโกงผมก่อนผมไม่กินเหล้าเมายาไม่สบหรีไม่กินเบียรอะไรผมก็ไม่กินคุณแม่ให้ภาวนาว่าพุโทโธเป็นปกติผมก็ทำํำถึงวันพระแทนรักษาสินโบโสุบสถผมก็รักษา แต่ถ้าว่าอย่ากโกงองค์นะผมไม่โกงใครแต่ใครอยากโกงองก่อนแต่โกงแล้วในตอนก่อนผมจะน,นิ่งเฉยทํามันกลัวเขาแต่ถ้าถึงที่สุดเมื่อไรคนนั้นต้องต้องจมดินเมื่อนั้นนี่ผมบ้าเต็มที่นะมาบ้าตอนนี้บ้าไปบ้ามามันบ้าเต็มภาพผมในที่สุดมาบวแล้วเจอหลวงพ่อปานท่านสอน ก็เลยบ้าใหม่ในนี้มาบ้าละความรักบ้าละความโลภบ้าบ้กละความโกรธบ้าละความหลงจนกระทั่งในนี้มันก็ละยังไม่หมดอ่ะมันแม้มันละกัมนมาตั้งหลายสิบปีละสี่สิบปีกว่านี่ยังไม่หมดเลยคุณมันจะหมดได้ยังไงนี่เมื่อคันห้าย,ยังมีอยู่โอ้โหละยังไงล่ะคุณ เห็นไหมละว,วัดว่ารามไม่กี่ปีล่อท่านรื้หรูราไปหมดพอตั้งกองทุนเขาหน่อยจะแจกของสาธารณประโยชน์โหเข้าเครื่องของเครื่องมือซึ่งใช้เต็มวัดเต็มว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าบ้าแล้วดีนี่มันจะหมดได้ยังไงในเมื่อมันมีคันห้าแต่คันทาหมดเมื่อไหร่ผมก็อาจจะหมดก็ได้ไม่หมดก็ได้ ตายแล้วพุ่อยากไปนรกพมงก็ไปนรกอยากไปสวรรค์พมก็ไปสวรรค์อยากไปพรมก็ไปพรมก็ไปพรมอยากไปนิพานพมงก็ไปนิพานสุดแล้วแต่มันอยากตอนนั้นมันอยากไปทางไหนก็ไปทางนั้นนี่พูดวันนี้เลยไม่ต้องรู้เรื่องกันนี่มาที่เรื่องตัดความตัดความโกรธว,วันนี้โกรธโกรธแล้วก็ทรงพม,มีหันสีที่พระพูดมันนี่นี่โพูดให้เข้าใจ ว่าอารมณ์ใจของคนมันบ้ามาแล้วเหมือนกันตอนนี้มาพูดเึงตัดความโกรธว้ง่ายๆนิดเดียวลคุณทีก็ถามไว้ตัวดิช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันว่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมันมันสนเสริญก็ช่างมัน เขาอะไรมาให้กอช่างเขาไม่อะไรมาให้กอช่างไอ้คาว่าช่างในที่นี้มันดีความหมายว่าอากตันอยู่คือว่าถือว่าเขาให้ก็ดีไม่ให้ก็ดีหมดเรื่องไม่ใช่โกรธยิ่งบอกว่าช่างมันนะดันไปโกรธเขาไม่ถูกเป็นอนุวาอันดับแรกแล้วก็ทรงพรมิหารสร่ลืมตาขึ้นมากว่าจะหลับ จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรดีสำหรับคนทั้งโลกเห็นไหมไม่คิดเป็นศัตรูของใครทั้งหมดเห็นหน้าใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาแยกเขี้ยวเขาใส่แล้วคนีว่าเราไม่ใช่หมาไม่มีเขี้ยวช่างเห็นหน้าคนก็ยกมือไหวรักหมด แต่ไม่รักแต่กิเลสนะรักด้วยความปราณีข้อดีสองกรุณาสงสารคิดว่าเออเราเกิดมาในโลกอย่าทำตนให้เป็นคนโลกรลกไรประโยชน์เลยเกิดมาแล้วกว็ทำความดีมันสะบ้างนั่นก็คือหาทางเกื้กอกูลแก่บุคคลที่คนจะให้นะให้ดูคนหน่อยนะ พระพุทธเจ้าทำมอย่างนั้นอันดับแรกสําหรับคนชั้นต่าใจยังต่ําที่เป็นปุตติชนเลือกคนเฉพาะคนที่คนให้ดูตัวอย่างาพ,าพระพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้ามาได้ทรงให้ด่ท่านเลือกคนให้ท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านให้เขารับไปแล้วจะมีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์กับเขาท่านให้ถ้าให้แล้วไม่มีประโยชน์ไม่ควรให้ อย่างหนังสือผมคือหนังสือหลวงพ่อปานลนของที่ผมแจกกันเหมือนกันของแจกไปเป็นวัตถุซะเยอะไปวางทิ้งกันเราทํากับตายหนังสือของหลวงพ่อปานคงเคยแจกคนใกล้วัดสองรอยเด่มเสร็จผมจำได้แจกฟรีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นมาแค่สิบหจำไม่ได้นะจนทั้งถึงปีพศสองพันห้าอยิบเอ็ด รูเคยไปถามบางคนบอกยังไม่ได้อ่านเลยบางคนบอกอ่านไปสองสามหน้าไม่มีเวลาอ่านเห็นไหมว่าคนที่ไม่ควรจะให้เนี่ยแต่คืนให้ไปลำสภาพมันเป็นอย่างนี้เราต้องลงทุนลงหล่อนแรงต้องใช้ปัญญาต้องใช้เงินใช้ทองกว่าของมันจะเกิดขึ้นมาได้แต่ให้ไปแล้วเขากลับไปทิ้งให้มันไรประโยชน์ ต้งซื้อเลื่มนี้บางครั้งหนึ่งขึ้นราคาถึงร้อยบาทเมื่อเวลาเดียวขาดไปมีไม่มีจำหน่ายในที่สุดก็ต้องรีบทำขึ้นมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งผมริ่มชื่อเสร็จแล้วแกจดหมายเพาะเพาะแกจดหมายมาบอกว่าต้องรีบพิมพ์ไม่งั้นจะแย่เวลานี้เขาขึ้นราคาเรย่มาั้อยบาทแล้วเราคายี่สิบสามสิบบาท เจ๊กมานั่งด่าว่า50บาทจะไม่แพงทาไม่ขายถูกเขาตัดราคาเขาแล้วก็บอกว่าเราต้องการแต่ทุนเท่านั้นให้มันหมุนเวียนได้ไม่ต้องการไปสร้างตึกอันนี้ต่อไปเรามีความสงสารเครื่อกูลนี่เราคิดหรือเปล่าว่าให้การสงสารทำยังไงเราเป็นคนไม่รกโรค อะไรที่เราจะช่วยเขาได้เราคิดว่พอลืมตาขึ้นมาก็ยันหลับคิดไว้เลยว่าอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยของเราอย่าให้ารมณ์ความรักกระสงสารไม่นขาดจากจิตแล้วก็มุทุตาจิตอ่อนโยนมองความดีของคนอื่นอย่ามองความชั่วแต่ตัวเองมองความชั่วของตัว คนอื่นจะมองความดีว่าคนนี้เขาดียังไงเขาจะมีความสุขคนนี้ก็ทํายังไงจึงร่ํารวยคนนี้ก็าํายังไงยังเป็นที่รักของคนทั้งหลายคนนี้ก็าํายังไงร่างกายจึงไม่มีโรคอะไรก็ตามเห็นเขาดีตรงไหนตามดีด้วยดีดีกว่าความดีทําตามไปเลย ตั้งอกตั้งใจทําความดีตามเขาแต่เขาโกงโรวยอย่าไปโกงตามเขานะ้นมันชั่วเนี่ยรมณ์ความวางเฉยเฉยยอมรับนับถือก็คงธรรมดาตามที่กล่าวมแล้วในตอนต้นก็เบีขาเนีน่ยว,นะวางเฉยเอาให้เขาอยากเียนดายก็เฉยเขาจะชมก็เฉยยิ้มยิ้ม ได้ก็ยิ้มชมก็ยิ้มยิ้มเป็นเครื่องปลอบใจแกก็ยิ้มโวยก็ยิ้มของรักของชอบใจพัดไปก็ยิ้มความตายจะมาถึงก็ยิ้มยิ้มเพราะใดเพราะเรามีเบยกขาวางเฉยรู้อยู่ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นรวมความว่าเราจะตัดความโกรธก็ต้องอาศัยพรมิหารสี่ประการ ถ้าอารมณ์พรหมิหารสีร่ประการมันไปจําอยู่ในใจเป็นปกติแล้วความโกรธมันจะโผล่มาตรงไหนล่ะมันจะยื่นหน้าเข้ามาในช่องไหนคิดแล้วคิดไปดีว่าโกรธก็ตายไม่โกรธก็ตายเราตายอย่างคนไม่โกรธดีกว่าใจเรามีความสุขถ้าเราไปตายอย่างคนที่มีความโกรธเราก็พังสิ พังเพราะอะไรเพราะไอ้ความโกรธมันเป็นของไม่ดีถ้าเราโกรธข้ามามันก็ไม่ดีเพราะโกรธไม่ดีนี่เราเป็นคนก็เป็นคนไม่ดีถ้าเราตายเป็นผีก็กลายเป็นผีไม่ดีเราไม่เอาเป็นคนดีตามคติของพระพุทธเจ้าดีกว่าแต่จงอย่าเป็นคนดีตามคติของคนเรลว ท่าน,น,นหลายทรงอารมณ์ใจไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติชื่อว่ามีฌานในพรมีหารสี่แต่ก็ต้องมีพื้นฐานอนาปานุสติเป็นพื้นไว้เนี่ยปล่อยใจให้มันลอยใหนใจมันเฟืเอ่องก็จะปนาปาก็พุธธานุสติควบคุมใจวิธีการระงับความโกรธเท่านี้คุณพอเหลือแหล่ ทำด้านนั้นเหลือเหลือกินเหลือใช้อะไรท่านนองไหลมองดเวลาที่จะแนะนำท่านก็หมดเส็จแล้วนี่ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามรัตยาสายัยจึงกว่าเวลานั้นท่านจะเห็นว่าสมควรวันเลิกสวัสดี